สวัสดีนะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาดหัวข่าวนะ มีพิธีกรคนใหม่ด้วย สุดหล่อของพวกเรานั่นเองนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะเป็นพิธีกรคู่กับเจนนี่ไปตลอดเลยนะ ยังไงก็รอติดตามกันด้วย
อ่ะ เป็นไงบ้างได้เห็นเค้กของร้านเวทมนต์แล้ว
ร้อยไหมร้อยไหมน้องร้อยไหม เออเจนนี่กลัวเจนนี่กลัวกลัวแมททุกอย่าง
แต่กินหมดนะ
กลัวแมทตัว กินตาไหม
เฮ้ยเจ้านี่มันกระพริบตาอะไรเนี่ย
เห็นหนึ่งงานกับผิดตาเมื่อกี้เจนนี่
ตัวนี้
แล้วพี่นิกกี้กินแล้วเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยครับแต่ว่ารสชาติมันต่างกับรูปนะรูปเมื่อน่ากลัวแต่ว่าพอกินอร่อย
อ่าแล้วเจเจนนี่ล่ะ
ร่อยกินไหมกินไหม
หนูอะไปโฟกัสมันแล้วเราก็แบบ
กินไหม
คิดไปอย่างนี้ใช่ไหม
คิดไปแล้วอยู่ดีๆมันก็พริบตาอุ้ย
มันตาบอดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
และได้ชิมเนื้อข้างในแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างเจนนี่
อุ้ยแต่ว่าพอเนื้อตรงเนี้ยอร่อยมาก ยิ่งเห็บหมาอร่อยนะมีไส้อร่อยจริง
อ่า
อันนี้อร่อยเห็นหมา
คือถ้าเราตัดความ
ใครเอาตา
แล้วอันนี้คือน่ารักมากเลยนะทุกคน
ได้ครับ
ยูจินไม่ยอมอยู่กับป๊าป๊านะ
อยู่อยู่จีนนี่ใช้ป้าป้า
สงสัยป๊าป๊าจะหล่อไปนะทุกคน
เอาไหมเอาไหมป้าป้าไหม
เอาหรือไม่เอา ดูหน้าก่อน
เอาไหม เอาไหมอยู่จีน
อุ้ยดูโกรธดิ โกรธเหรอ
ใช่ป้าป้าไหม โอเคไม่ใช่ป้าป้าเอาไปเลย เอาคืนเลย ไม่ใช่ป้าป้า
ไหนดูหน้าสิลูก
ใช่ป้าป้าไหม
โอ้รักกันรักกันนะ
ทุกคนอยู่ใกล้จังเลย
แสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่ป้าป้า
ไม่ไม่เขาไม่ชอบคนแปลกหน้าเอาไม่ใช่
เออ
หยอก
อยู่จีนข้อทอง
แล้วสุดหล่อของพวกเรามีเอารถไปทำหน้าใสด้วยนะทุกคน พอทำเสร็จแล้วคือหล่อมาก ลูกหล่อพ่อก็หล่อนะทุกคน แล้วอันนี้คือที่คุณเขาไปทำรถมานะ แต่คันนี้ไม่ใช่ของนิกกี้นะทุกคน แต่เป็นตัวอย่างของคันอื่นนะ คุณเขาก็คงทำแบบนี้เหมือนกันด้วย ลูกก็เลยออกมาหล่อมากๆเลยนะทุกคน แล้วพอเลิกงานคุณเขาก็กลับบ้านมาอยู่กับลูกสาวนะ ไนล่าน่ารักมาก ตัวกลมดิกเลย ส่วนอันนี้ภาพวาดของคุณเขามีบอกด้วยว่าเดินผ่านไปผ่านมาก็ดูตลอด สวยมากเลยนะทุกคน Godfather ของคุณเขา แล้วคุณเขาก็ส่งพวกเราเข้านอนด้วยคลิปนี้นะทุกคน ส่วนอันนี้คือพอดีน่านะ วันที่ ยี่สิบสาม นี้นะทุกคน จะมีกิจกรรมให้เล่น เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะทุกคน ส่วนคลิปนี้จบแล้วนะ บ๊ายบาย